เฮ้ย อยู่ดีๆกูก็อยากเล่นอะไรแปลกๆว่ะ ขอเล่น Lauriel สายเฟริวทูธได้วะ PJY Gamer เสนอตอนเมื่อ Lauriel ออกเฟนริวทูธอะไรจะเกิดขึ้น ให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง หวัดดีอะไรกันว่าผิดช่องกันหลายคนเลยอะไรวะเนี่ยปั่นจัด
แต่
ผมช่องนี่ต่างหากครับโพสพาซ่า โอ้ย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 กูไม่สี่กูไม่สี่กูไม่สี่เอ้า อย่าทำร้ายคนที่ยังไม่เวลสี่เลย อย่าทำร้ายคนที่ยังไม่เวลสี่ด้วยคำว่าเวทป่าเลยยัดเข้
คือเพลง
ฝากไว้ก่อนสนิท
All shall be redeemed.
เห็น Lauriel ไม่สี่นี่เวทใหญ่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปาบ
Heaven guides my hand.
ปา บ Heavenly guys have ฟาบ
สนิทวิ่งลงแร่ง
อ้าว โอ้ไอริตี ป้อมแบบนี้เลย
Embrace heaven, embrace victory.
เอาจัด สวยครับ
I sense great evil.
ตรงนั้นเป็นไงบ้างกูมาแล้ว
ดีอยู่ แค่โดนลำ
เฮ้ย อ้าว
ไอ้เตะมันตี
ก็มาดิก็มาดิ อ้าวถึงว่ามันจะมาทางซ้าย
อืม งั้นไม่ไปว่ะมาฟ้า
Ultimate โลกิเคิร์สมาแล้วจ้า โอ้ว้าว Attack มันกล้ายิงป้อมของเราอย่างงั้นเหรอฮะ
การฝังในอนาคต
เฮ้ยโอ้เชี่ย
เอ้ย
ตายต้องตาย
การคอมโบอย่างนี้
ต้องตายต้องตายหลวงพี่หลวงพี่เรียบร้อย เจอสภาเวทมนต์เขาหน่อยหลวงพี่ เกมนำแบบนี้ ต้องออก ดูดเลือดไหนวะไหนดูดเลือดวะอ๋อ บ้าจริง ฉันเหลือเลือดแค่นี้เอง เฮ้ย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  เฮ้ยไอริเอาเยอะจัดโอ้โหอะไรวะน่ะ โอ้ยหลวงพี่แรงนะเนี่ย
I sense great evil.
ปั๊บ โอเคดูดเลือดมาแล้ว
เออกลางเยอะ
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
อุ้ย
My
ไอ้แจ็คว่ะ
ต้องเอาคืนต้องเอาคืน อย่าให้มันกดเราได้ฝ่ายเดียวเข้าใจว่าเออเล่า
เฮียเตะค้าง
อะไรวะ
มันปั่นไม่ไปมันจะปั่นเมื่อกี้ไว้แต่อยู่ดีมันก็แบบนิ่ง
เหรอ อ้าวโดนหนึ่งสักคนสิโดนสักคนสิเฮ้ย นี่คือมึงสละชีวิตเลยเหรอ
แตก พี่ให้เตะมารอปั่นกันอยู่เมื่อกี้ด้านขวา
อะไรวะเนี่ย โอ้ย ไม้มีอันติครับไม้มีอันติ เฮ้ยฮาเต้นี่ของเราเฮ้ยเราเจอก่อนฮาเต้ยา โอ้โห The Light of the First Taker รู้จักเปล่า
I will purge the wicked.
ปะดัมปะดัมปั๊บ อยากโดนไอริช้อนแกงว่ะเนี่ยให้หน่อยดิ อยากโดนไอริช้อนแกงอะครับโอ้ อะไรกันนะ เราไปตีดาร์กกันดีกว่า
ได้
อากาศเย็นๆแบบนี้ ไม่มีกิจกรรมอะไรน่าจะเหมาะไปกว่าการตีดาร์ก The Dark Slayer เฮ้ย ไม
ดีเอาดี่
ทำอะไรล่ะก็มาดิให้ห้าเลยเว้ย ทำอะไรแล้ว
ล้าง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 
ทำอะไรแล้ว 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 วู้ฮู้ Double kill Triple kill H สามทางย่าย่าย่า
ทางด้วยเหรอโอเค
ย่าย่า
ล้างด้วย
ย่า
All shall be redeemed.
เฮ้ยอยู่ดีๆกูก็อยากเล่นอะไรแปลกๆว่ะ ขอเล่น Lauriel สายเฟลิวทูธได้วะ
เฮ้ยเออมันปรับเป็น
เค
true damage มันจะแรงขึ้นป่าวะ
แรงดิแรงทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างแรงขึ้น
เฮ้ย
ไม่เอาแล้วกันเวทอะไรติ๋มนี่ ลูทูธครับ
Embrace heaven, embrace victory.
เอามาดิ เอามาดิเอามาดิเอามาดิฮุกฮุก เฮ้ยเอาเฮ้ย นั่นนั่นนั่น ไม่ถึงว่ะ
มันต้องเทตัวรวบอ่ะ
<laughs>
เรารวบตึง
เฮ้ยเดี๋ยวเออร์ล่อเอาสุดเลยงั้นเหรอ เฮ้ยเฟนริวทูธมาแล้วนะ ออกไหมเขาเล่นนอกป้อมเลยดิ อยากรูดนอกป้อมอะ อยากรูดนอกป้อมจุงเบย
Heaven guides my hand.
มันคงไม่มีวันนั้นแล้วล่ะสินะ เอา อ้าวอยากโดนช้อนแกงอยู่พอดีเลย เฮ้ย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  อ้าวก็มาดิครับ เฮ้ย เฮ้ย Double kill
Your team has destroyed a tower.
นี่เราต้องจบแล้วจริงเหรอนี่ บ้าจริง
เหี้ย
An ally has been defeated.
ไม่น่าเชื่อเลย ฉันอยากจะรูดพวกนายสักครั้งฝั่งนู้น ได้โปรดตื่นขึ้นมากันบ้าน <laughs> ได้โปรด <laughs> ตื่นขึ้นมากันบ้านเถอะนะ
<laughs>
<laughs> บ้าจริง น่าจะเป็นแบบ มี skin แบบ
Embrace heaven, embrace
มี skin แหแบบเหวี่ยงไปจับปลาอะไรเงี้ย
ว่านะ
<laughs> เหวี่ยงแล้วก็จับปลาอย่างเงี้ย
ค่อยๆลากกลับมา
เออ เฮ้ยมันจะเปิดแล้วนะ ไม่มีอันตีเหรอเพื่อนชิบหายแล้ว
มามามา
ตาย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 
อืม
Double kill
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มามา
เอือ
I am heaven's will.
I am แมวไม่มี มีแต่ตีน คืออะไรวะ
คืออะไรวะเออเนี่ยกู
มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ